สวัสดีนะครับอยู่กับสาย <laughs> สายทำมาหากิน ภาคโดยโคก โอ้มีพายมีพายแต่ก็ไม่ใส่มาพี่สายเนี่ย แล้วทำไมไม่ใส่พายมา
อยากให้มันติดไง
แม่กลัวไม่มีคอนเทนต์โอ้
เออ เขาเรียกปัญหาคอนเทนต์เหรอ
โห มาไล่ไล่กว่า โอ้
แต่ถ้าติดนี่กินกินตานะ
<laughs> ลองดูฮะ เฮ้ย ติดแล้ว ก็ไปได้เฉยอ่ะ โอ้แล้วปั่นตามร่องด้วยนะ ไม่น่าไม่น่าจะติดแต่ว่าเจ้าของนาเขา นี่คันนี้สี่ห้า เรามาแล้วแล้วเป๊ะ <laughs> สี่ห้านะตำนาน สงสัยมาคอยดึงนะครับ โอ้สาย แรงมาก ไม่น่าจะติดเพราะว่ามันลึกเฉยๆนะครับ แล้วปั่นง่ายนะ เละด้วยนะครับท่านผู้ชม ลองลองเอาคันนี้ลงหน่อย <laughs> ไม่ติดแล้วข้างล่างมันแข็งอ่ะเออมันเละ ถ้าไม่มีน้ำมาติดแน่
คนเดียวด้วยไงกลัวติดไง
เออ
กลัวติด มาคันเดียวนี่ติดแน่ใช่ไหม
มันมีน้ำนะถ้าไม่มีน้ำก็ อาจจะติดเพราะว่าดินมันเหนียวมันโอบล้อนะครับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีตู้แอร์นะผมอยากได้มากอะเจ้าแอร์เคบินนะครับ เพราะว่าตัวตู้แอร์มัน จะได้เปรียบเรื่อง อากาศร้อนเนาะตอนที่ทำงานฝุ่นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าปั่นน้ำแบบนี้ก็ ไม่มีก็ได้นะครับไม่มีก็ดีอยู่แล้วเออเพราะว่ามันอาจจะอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอ่าหน้าร้อนหน้าฝุ่นเนี่ยคือ อยากให้มีเลยครับเพิ่มอีกประมาณแสนกว่าบาทก็ได้ตู้แอร์แล้วนะครับ ใน ดีนะแกไม่ต้องใส่พายมาแต่มันจะได้เหนื่อยฟรี รถใหม่ครับก็ไม่ติดได้ง่ายนะครับ ใครสนใจพายก็สั่งได้นะครับท่านผู้ชมสามใบสี่ใบ สี่ใบก็หมื่นห้าร้อยนะครับสามใบ เก้าพันแปดนะครับ ตอนนี้ก็ อืม มีของเลยนะสำหรับล้อพายนะครับ แบบนี้ก็แป๊บเดียวเสร็จ ไม่น่าจะเกินชั่วโมงนะครับ